อ่ะโอเคมาคุณผู้ชมครับก็กราบสวัสดีแล้วก็ทักทายแฟนๆ channel ของผมกันอีกครั้งหนึ่งด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ไปเที่ยวเกาะฮาวายกันดีกว่าครับคุณผู้ชมกับเกม Hawaiian Tiki นั่นเองนะครับผมไปไปล่าสัญลักษณ์ Y แบบขยายที่เป็นกรอบหน้ากากสีทองตรงนี้กันนะครับผมจะมีเพียงแค่สองช่องตรงกลางเท่านั้นนะครับที่มีหน้ากากสีทองซึ่งจะเป็นสัญลักษณ์ Y นั่นเองนะครับมาลุ้นกันกับทุนเพียงแค่สามร้อยนะครับผมแล้วก็ขึ้นไปสักสิบ นี่แล้วก็ auto spin สิบทีแบบดั้งเดิมประจำของผมนะเปิดหัวแบบนี้มักจะสวยงามกันอยู่แล้วนะครับผมมาลุ้นกันเลยว่าในสามดอกแรกของผมนับเพียงแค่สามไม้ก่อนนะว่าจะมีแจ็คพอตเลยหรือเปล่านะครับเพราะหลังๆมานี้นะฮะจัดไปเพียงแค่ไม้สองไม้สามไม้ มีแจ็คพอตให้ผมเลยเป็นประจำนะครับผมแล้วเหมือนจะมีจริงๆเพราะสัญลักษณ์ Y หน้ากากสีทองแม่งขยายมาแบบน็อกเอาไปแล้วรอบนึงแล้วก็เป็นแจ็คพอตจริงด้วยครับระดับซูเปอร์อีกต่างหาก หนึ่งพันสิบสองฮะโอ้โห เฮ้ยมาจริงว่ะไม้แรกแตกเลยแตกปังปังแตกยับยับอย่างนี้มีแววรุ่งนะฮะวันนี้ดูเชิงแล้วเดี๋ยวหลังๆมาจะต้องรุ่งอีกแต่ขออย่างเดียวนะ หลังๆอย่าแผ่วปลายก็พออันนี้ผมภาวนาเลย แต่นะประเดิมกันตั้งแต่หมุนแรกก็ได้แล้วอะแล้วแจกยับยับด้วยระดับ super mega โอ้ยไม่รักได้ไงมาเที่ยวเกาะฮาวายอย่างนี้ก็ต้องเจอสมบัติแล้วลากขยายมาก่อนขอหน้ากากสีทองอีกทีนึงไหมขยายเต็มแถวนะ ไปแล้วครับผม กำลังไปอีกเอออีกทีนึง เอ้าโอ้โหแต่ก็เป็น super mega ได้อยู่ครับคุณผู้ชมแต่มันก็ไม่ได้หนักเหมือนรอบแรกหรอกห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ครับ โอ้โห มันไปไม่สุดคือมันได้มาแบบเซ็งๆอ่ะ อ่ะแต่ได้ก็ถือว่าดีนะฮะคุณผู้ชมครับจำไว้เลยว่าอย่าไปโลภก็พอได้ก็ถือว่าดีแต่มัน มันแอบเซ็งจริงๆนะเว้ย อ่ะมาโอเคมี หนึ่งพันแปดร้อยสิบสี่ ไปแล้วนะครับก็ขออนุญาตขึ้นยี่สิบแล้วกัน ลอง auto spin อีกสักสิบที นะเปิดหัวแบบดั้งเดิมของผมแม่งมาถึงแตกเลยก็เป็นสูตรไปด้วยแล้วกันนะครับอันนี้สูตรส่วนตัวสำหรับผมเลยนะครับผม แน่นอนว่าผมเล่นคลิปนี้เนี่ยผมจัดทำคลิปนี้ขึ้นมาก็เพียงเพราะความสนุกสนานและความบันเทิงส่วนตัวผมเองเท่านั้นนะครับไม่ได้แนะนำให้ทำตามแต่อย่างใดนะ เด็กที่มีอายุน้อยกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำกันด้วยนะครับ ใช้เวลาก็ยังไม่ถึงสามนาทีได้เลยมั้งมีอยู่ประมาณ พันกำลังจะพันแปดแล้วด้วยนะครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันก่อนว่าหน้ากากสีทองจะเต็มช่องไหมเต็มแล้วนะฮะแต่ถ้าจะให้สุดกว่านี้ต้องจับแล้วหายไปอีกโบ๊ะหายไปอย่างนี้ก็เป็นแจ็คพอตแน่นอนครับคุณผู้ชมมั่นใจเลย super mega แน่นอนครับอันนี้ไม่แปลกแน่นอนต้องขึ้นมาที่ สองพันหกร้อยห้าสิบห้า นะฮะอย่างน้อยๆเลยคือต้องหลักพันแน่นอนนะครับเพราะว่าแม่งสัญลักษณ์ Y หน้ากากสีทองเราหายโบ๊ะไปสักขนาดนั้นนะโอ้โหนึกว่าภูเขาไฟระเบิดเออ อย่างนี้ก็ต้องเป็นโกโก้คันนะดิเออ สี่พัน กันไปแล้วครับโอ้โหวันนี้โชคเข้าข้างเรานะครับคุณผู้ชมไปต่อเลยยี่สิบเนี่ยแหละผมไม่ขึ้นละ ยี่สิบก็เฮงได้เห็นไหมคุณผู้ชมเล่นไม่ต้องเยอะนะครับ ต้องขอเน้นย้ำกันอีกครั้งหนึ่งด้วยว่าผมเล่นให้สนุกเท่านั้นนะครับ ผมก็ไม่ได้มาเล่นแบบเอาบ้าเอาบออะไรเนาะอ่าแตกรอบนี้มาสี่ร้อยหกนะครับ เอ่อไม่แนะนำให้ทำตามเลยนะครับโดยเฉพาะน้องๆที่อายุยังไม่ถึงสิบแปดปีนะครับผมผมฝากเรื่องนี้ด้วยจริงๆ ทุนเท่าไหร่สามร้อยใช่ไหมเนี่ยดูดิจะ ห้าพัน แล้วอีกสี่ร้อยเอง เดี๋ยวถึง ห้าพัน ผมว่าผมเลิกเลยแล้วกันนะครับมันเน้นสนุกนะฮะ ไอ้ที่มันได้มาเป็น ห้าพัน ก็ถือว่าเป็นโบนัสกำไรชีวิตผมไปแล้วกันครับผมอย่างนี้สิถึงจะว่าจะเป็นความสุขของแท้นะครับเล่นให้สนุกแล้วพอได้มาด้วยมันก็มีความสุขนั่นแล้วก็กำลังเต็มแถวอีกทีนึงยังไงก็ต้องซุปเปอร์ดีวะ แตกโบ๊ะอ้าวเหลือเหรอครับผมเป็นอย่างที่ผมพูดเลยซุปเปอร์แน่นอนนะครับเพราะสัญลักษณ์ วาย ขยายเต็มช่องนะ เกือบซะทุกรอบเลยแต่ก็มีบางครั้งที่ไม่เต็มนะครับผมแล้วมันก็ ตัดเป็นแจ็คพอตกันไปก่อนเหมือนที่ผมได้ในรอบที่สอง ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่อ่ะจำได้แม่นนะฮะอ่าตอนนี้ผมก็มีอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยห้าสิบสาม หรือปัดๆไปหน่อยก็เป็น เจ็ดพัน นะครับผมจากทุนของผมเพียงแค่หลักร้อยเท่านั้นเอามาสามร้อยถ้าจำไม่ผิดนะครับ ยังไงก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะฮะฝากติดตาม Subscribe กดไลค์กันให้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากเลยนะครับ See you tomorrow นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับผม